ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการปลูกทุเรียนที่ บางคนยังไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะมาอธิบายไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับวิธีการที่จะปลูกทุเรียนนะครับ บางคลิปบางสำนักนะครับ ที่ทำออกมาก็บอกว่าควรจะปลูกไว้เพื่อพรางแสงเพื่อ อะไรหลายๆอย่างนะครับ เพื่อความชื้นเพื่ออะไรนะครับ แต่มาดูข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างกันนะครับสำหรับข้อดีนะครับก็เหมือนที่เขาบอกเลยนะครับ ก็คือพรางแสงได้นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวต้นเนี่ยสมบูรณ์เพราะว่าต้นกล้วยมีความชื้นนะครับ มีความสามารถในการหาน้ำหาอาหาร เพื่อเอามาใช้เลี้ยงลำต้นของเขานะครับ แล้วก็สามารถแผ่ความชื้นออกมา บริเวณใกล้เคียงได้นะครับ แต่ว่ามาดูข้อเสียกันนะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือข้อเสียที่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ไม่ไม่เกิดขึ้นบ่อย ก็คือต้นกล้วยเป็นที่มาของเชื้อรานะครับ ซึ่งจะเป็นเชื้อโรคที่ทำลายต้นทุเรียนได้นะครับ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับดูนะครับ ต้นทุเรียนนะครับที่ไม่ได้รับแสงนะครับ ทางด้านที่ไม่ได้รับแสง เขาจะไม่มีกิ่งนะครับ หรือว่ามีกิ่งเล็กแล้วเขาก็จะปลดทิ้งไปนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราจะทำต้นไว้ลูกนะครับทำยากมากเลยนะครับ เมื่อ ผมไปเจอแปลงแบบนี้นะครับ ถ้าเจอเจ้าของผมก็จะแนะนำท่านเจ้าของนะครับว่าให้ เอาออกเถอะครับไอไอ รอบๆข้างเนี่ยครับ เพื่อให้ทุเรียนเขามีพื้นที่หายใจนะครับ เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่เกรงใจพืชอื่นมากๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเขามี ร่มหรือว่ามีต้นไม้อื่นอยู่ด้านข้างนะครับ เขาก็จะไม่ยืดกิ่งยืดแขนออกไปนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ มีกิ่งอยู่ด้านเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับปลูกต้นคู่ ดูนะครับ อันนี้ปลูกต้นคู่เสร็จแล้วนะครับ ด้านข้างอีกสองข้างเนี่ยมีต้นกล้วย ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับของต้นคู่ก็มีต้นหมากนะครับ ซึ่งเป็นต้นหมากจำนวนเยอะมากเลยนะครับ ทีนี้ ทำให้ต้นทุเรียนนะครับ ออกกิ่งเฉพาะด้านนู้นด้านเดียวเลยนะครับ ส่วนกิ่งด้านนี้นะครับ จะเป็นกิ่งเล็ก กิ่งเล็กเสร็จแล้วเขาก็จะปลดกิ่งทิ้งหมดเลยนะครับ นี่ข้างล่างเขาปลดกิ่งทิ้งไปแล้วนะครับ เหลือกิ่งที่แข็งแรงอยู่แค่ไม่กี่กิ่งเองนะครับ ก็คือชี้ไปทางด้านที่มีแสงแดดเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ พอเวลาต้นโตนะครับ กิ่งที่แขวนลูกได้นะครับ กิ่งพวกนี้แขวนลูกไม่ได้นะครับ จะแขวนได้แต่เฉพาะกิ่งพวกนี้นะครับ ที่ต้นนี้นะครับก็จะมีปัญหาเวลาโตก็คือเมื่อลูกอยู่ข้างนู้นน้ำหนักเยอะข้างนู้นนะครับ ต้นมีโอกาสหักโค่นได้นะครับ อันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูเป็น วิทยาทานนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปบอกหรือว่าไป บังคับให้ท่านเจ้าของสวนเนี่ย ทำตามที่มันควรจะเป็นได้ถ้าท่านเจ้าของสวนเขารักแบบนี้ เพราะว่าบางทีบางคนนะครับเขาก็ยังไม่ได้เห็นคุณค่าของต้นทุเรียนจนกว่ามันจะออกลูกนะครับ ก็เลยให้ความสำคัญกับพืชอื่นนะครับ ซึ่งโอเคต้นกล้วยหนึ่งปีเขาสามารถเอาผลผลิตไปขายได้นะครับ ต้นไม้อื่นๆที่เขาปลูกไว้รอบๆนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ก่อนดูแลง่ายโตเร็วนะครับ แต่ว่าต้นทุเรียนก็ต้องคอยประคบประหงมดูแลอย่างดีนะครับ กว่าเขาจะให้ผลผลิตได้ ทีนี้นะครับ มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เขาไว้ลูกได้แล้ว ทีนี้เราไม่สามารถที่จะ ไว้ลูกทุเรียนได้เต็มที่นะครับ มันจะทำให้เราเสียดายนะครับ โอ โอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากให้ เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ได้คิดพิจารณานะครับ ว่าการที่ เรา ทำบางอย่างนะครับ ลงไปในสวนทุเรียนของเรานะครับ มันก็จะมีผลอีกอย่างหนึ่งนะครับ สะท้อนกลับมาด้วยนะครับ เราต้องอย่าลืมจุดนี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่า พรางแสงดีมีความชื้นเยอะแล้ว มันจะดีกับต้นทุเรียนเสมอไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ